สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยววัดแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อว่าวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ข่าวมาว่า วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราหูจะมีการย้ายดวงค่ะ เป็นจังหวะที่ดีที่ได้มาทำพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหงส์รัตนาราม โดยวัดแห่งนี้นะคะ มีบ่อน้ำมนต์นะคะที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีอีกค่ะ พระเจ้าตากสินใช้เป็นสถานที่อาบน้ำมนต์ก่อนออกรบและหลังออกรบค่ะ จึงเชื่อว่าสระแห่งนี้นะคะ จะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเพราะด้านล่างนะคะ จะมีหินลงอาคมนะคะ ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงกรุงธนบุรีและต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งเมื่อเราเดินผ่านปั๊มนะคะ ก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเดินต่อไปจากตรงนี้อีกซอยหนึ่งค่ะ ก็เป็นซอยที่ สามสิบแปด โดยเป็นซอยเล็กๆผ่านชุมชนนะคะ แล้วก็ไปทะลุที่วัดหงส์ค่ะ ขณะนั้นนะคะ เรามาถึงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง ซึ่งก็เป็นเวลาก่อนที่จะมีการแจกคิวค่ะ แต่เนื่องจากวันนี้นะคะ คนค่อนข้างเยอะค่ะ พระอาจารย์เลยแจกคิวก่อน เราได้คิวลำดับที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คิวที่มาทำพิธีอาบน้ำมนต์วันนี้ เราแจกเป็นพันคิวนะคะ บัตรคิวมีพันใบค่ะ แจกไปแล้วและมีข่าวว่ามีผู้คนอีกหลายท่านที่มาแล้วยังไม่ได้คิวนะคะ บัตรคิว หนึ่งพัน ใบแจกหมดเรียบร้อยค่ะ ไอ้ก็ยังมีอีกหลายท่านนะคะ ที่ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ พระอาจารย์เลยบอกว่าวันนี้นะคะ หลังจากคิวที่ หนึ่งพัน ใบนะคะ สามารถเข้าแถวต่อแถวอาบน้ำมนต์ได้เลยค่ะ ผู้ที่จะทำพิธีอาบน้ำมนต์นะคะ จะมีค่านกบำรุงวัด ยี่สิบบาทค่ะ ส่วนใครนะคะอยากจะได้ ขวดเพื่อที่จะไปใส่น้ำจากสี่ทิศนะคะ ขององค์พระเจ้าตากสินนะคะ ก็ชำระเพิ่มอีก สี่สิบบาทค่ะ โดยเทคนิคในการตักน้ำนะคะ ก็คือต้องตักน้ำนะคะ ผ่านอักขระทุกตัวนะคะ ของแต่ละด้านค่ะ ตั้งแต่ขวาไปซ้ายนะคะ โดยน้ำที่องค์พระเจ้าตากสินอันนี้นะคะ จะไม่มีวันแห้งค่ะ เพราะเขาจะสูบน้ำจากที่สระนะคะ ขึ้นมาไหลเวียนข้างบนนะคะ โดยวันนี้นะคะ พิธีอาบน้ำมนต์นะคะ ใบหม่อนโดนน้ำมนต์แบบฉ่ำๆค่ะ พระอาจารย์จัดให้แบบฉ่ำๆแบบจัดเต็มนะคะ โดยในการมาอาบน้ำมนต์นะคะ ผู้ที่มาอาจจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่โดนน้ำแล้วไม่โป๊นะคะ ซึ่งเราได้คิวกับสามร้อยแต่ว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่ารอบหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า คนนะคะ เมื่ออาบน้ำมนต์เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปรดน้ำขอพรนะคะ พระประจำวันเกิดค่ะ โดยตักน้ำนะคะ สรงน้ำพระเก้ารอบค่ะ หลังจากที่อาบน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางวัดมีห้องน้ำให้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แต่เนื่องจากวันนี้คนมาเยอะค่ะ ห้องน้ำก็เลยไม่เพียงพอ เราเลยตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำปั๊มด้านนอกตอนที่เรามานะคะ โดยในวันนี้นะคะเราได้เจอคุณหยวนดราก้อนไฟด้วยนะคะ และตอนจะเดินออกมานะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ซึ่งขณะนั้นจะมีผู้คนกราบไหว้ไม่เยอะค่ะ แล้วก็เลยกราบไหว้ก่อนนะคะ หินนี้นะคะ เป็นหินลงอาคมค่ะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ที่ทางวัดนะคะนำมาให้ประชาชนบูชาค่ะ โดยเอาหน้านะคะทาบกับของก้อนหินนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะคะ ทริปทำบุญในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่สุดอีกทริปหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ เราคาดการณ์ว่าฝนจะตกนะคะ แต่พอเรามาจริงนะคะ ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีค่ะ จังหวะในการรับคิวนะคะ ก็จังหวะที่เร็วค่ะ ถ้าเรามาหลังบ่ายโมงครึ่งนะคะ คิวเราเป็นอยู่ลำดับที่ สามร้อย สี่ร้อย แน่นอนค่ะ ระหว่างทางกลับนะคะ เราได้แวะซื้อขนมโป๊กเหน่งนะคะ ซึ่งคนขายบอกว่าจำเราได้ค่ะ ตอนที่เราไปพิพิธภัณฑ์นะคะ เราแวะซื้อขนมที่ร้านเขานะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ เขาก็เลยจำได้นะคะ พี่คนขายความจำดีมากค่ะ เพราะเราไปเที่ยวครั้งนั้นนะคะ จนถึงวันนี้เนี่ยสามอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ไปบ่อยๆค่ะ แต่กลับจำพวกเราได้นะคะ ก็ขอให้พี่เขาขายดีๆนะคะเฮงๆร่ำรวยเหมือนกันค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามของทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ